สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สามสิบ เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเราไม่ทราบหรอกนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ มาดูลาวทีวีนะครับผลออก แปดศูนย์สองเก้าเก้า แปด ศูนย์ สอง เก้าเก้า จุดพินก็เข้าที่เลขเก้าตัวเดียวเนาะนะครับ ถือว่าหลุดนะครับแนวทางสำหรับลาวทีวี เด่นวิ่งลูดนะครับถ้าผมเน้นในที่เลขหกมันก็ติดเลขเก้านะครับซึ่งว่าตัวประกบมันก็มีอยู่แล้วนะครับเลขเก้า แต่เลขเด่นประกบมันหลุดเนาะ เพราะมันเข้าเบิ้ลเก้าเก้า กลับไปต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก แปดสองสาม ศูนย์หก นะครับแปดสองสามศูนย์หกวันนี้ก็เหมือนกัน เน้นในที่แปดเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ผมเจาะให้แปดสอง แปดศูนย์ไม่เข้านะครับศูนย์มันลงมาที่ เลขหกถ้าผมเน้นให้เก้าผมก็ต้องติดหกอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาตัวแทนเขาหมดเลยนะครับ ตรงตัวนี้ให้หกน่าจะได้เก้านะครับถ้าได้เก้าก็มันจะชน ชนกับตัวประกบนะครับฉะนั้นผมจะจับเก้าเก้าให้ หกเก้าหรือเก้าเก้าจับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเก้าก็มาหกนะครับเก้าก็มาหกติดหกติดเก้าเมื่อไหร่ อันตรายนะครับสำหรับแนวทาง ว่าหกกับเก้ามันห้าสิบ ห้าสิบไปแล้วเจ็ดก็เหมือนกันนะครับ ผมให้เจ็ดก็ระวังไอ้ตามจริงนะเจ็ดมันก็ต้องระวังหนึ่งอีกนะครับ ก็ถือว่าวันนี้แนวทางเข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะก็เข้าแปดสองแต่ว่าไปอยู่หลักข้างหน้านะครับมันไม่เข้าคู่ คู่หลังเนาะมันเข้าคู่หน้านะครับ ส่วนสามตัวก็เฉียดไปตัวเดียวนะครับแต่ว่าใครจับสามตัวไล่ก็เข้านะครับเนี่ย สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่งแล้วก็สามแปดสอง ซึ่งผมเน้นให้ที่แปดหนึ่ง แต่ตัวที่เข้ามันเข้าตัวนี้เนี่ยสามตัว สามแปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สามแปดสอง นะครับก็ถือว่าผิดคาดเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เป็นเน้นตัวที่ ไม่เข้านะครับผมเน้นแปดหนึ่งแปดหนึ่งหมดนะถ้ามาสามแปดหนึ่งเอสามแปดสองถ้าผมเน้นแปดสองก็สามแปดสอง สี่แปดสองก็มีโอกาสได้ แต่ว่าการเน้นบางทีเราไม่ไม่รู้ก็ยัง ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับแต่รู้ก็ตามหลักแล้วก็ เอาตัวที่ถูกลงแนวทางให้ดีกว่านะครับ ก็เป็นไปตามสูตรนะครับสูตรมันชี้ไปที่เลขแปดนะครับแต่แปดมันก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าอยู่ข้างหลังมันก็ยังยังมีโชคอยู่ นะครับแต่แต่ว่าใครวิ่งก็ถือว่าได้เนาะนะครับแต่ว่ารูดไม่ได้นะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ผลออก เก้าเจ็ดหนึ่งสองแปดนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่ง สองแปด นะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับวิ่งรูด เจ็ดกับแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเนาะ เนี่ยมันได้เจ็ดหนึ่งเห็นไหมครับหลักร้อยผมก็จับไว้ที่เจ็ดหนึ่งก็ผิดไปตัวเดียว ผิดตัวด้านหลังเดียว ถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าก็น่าลุ้นนะครับ ก็จับให้หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้าออกเก้าเจ็ดหนึ่ง มันก็ติดหนึ่งกับเจ็ดอยู่แล้วนะครับ เพราะแนวทางผมผมไปเน้นที่เลขสี่เพราะว่าตัวประกบหลุดนะครับไม่มา แต่ว่าใครวิ่งลูดนะครับวิ่งลูดก็มาเลยเนาะทั้งสองตัวนะครับทั้งเจ็ดทั้งแปดเลย สำหรับลาวสตาร์นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับลาวทีวีลาว HD ลาว HD หลุดนะครับขอไปกับเอลาวทีวีหลุดนะครับขอไป ก็เข้าแค่เลขวิ่ง HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก็เข้าสองตัวเจ็ดกับแปดนะครับวิ่งลูด ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับวันวันที่มันเข้าเต็มๆเราก็ได้เต็มๆส่วนใหญ่แนวทางของผมเลขวิ่งลูดนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยหลุดนะครับ ถึงว่าหลุดก็เต็มที่ก็หลุดแค่ อันเดียวนะครับแต่วันนี้ ก็เนี่ยอย่างหลุดอันเดียวก็หลุดทีวีจะถามว่าเลขวิ่งเข้าไหม HD มันก็เข้านะครับ ก็มาตามมาต่อเนาะวันที่ วันที่สามสิบเอ็ด กับวันที่สามสิบเอ็ด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูลาวทีวี ลาวทีวีแล้วก็ ลาว HD แล้วก็ <coughs> ลาวสตาร์ ลาวทีวีวันนี้นะครับจุดวิน ผมให้ที่ ห้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ ห้า แปด สี่ศูนย์หนึ่ง ส่วนเลขเด่น ผมให้ห้ากับแปด ก็ เน้นในที่เลขห้านะครับใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับจับไปที่เลขห้า ก็จะเป็น ห้าสี่ ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ ส่วนสามตัว ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเป็นตัวกันนะครับผมกันเลขหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ระวังเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด เน้นที่เลขห้า สามจุดนี้ผมเน้นให้ที่ ห้าศูนย์ ตัวรองก็ห้าสี่กับห้าหนึ่งนะครับสามตัวตามนี้เลยหรือสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ จะเป็นหนึ่งห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ผมให้ชุดวิน หกเจ็ดสี่ห้าสอง เลขเด่นได้หกกับเจ็ด ครับผมเน้นในที่เลขเจ็ดเนาะใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง ส่วนท่านใดที่ต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับไม่เอาเลขเด่นมาเบิ้ลเนาะนะครับอย่างนี้ก็ห้าห้าแปดแปดอันนี้ก็หกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ สามตัวผมจับที่ สามเจ็ดห้า แล้วก็สองเจ็ดห้า ก็อย่าลืมนะครับเลขเบิ้ลห้าห้าแปดแปดหกหกเจ็ดเจ็ดนะครับสองแนวทางก็เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับ หรือว่าใครต้องการจับเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ผมเน้นในที่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับท่านชอบหกก็หกสี่หกห้าหกสองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ชุดที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เจ็ดห้านะครับ ชุดรองก็เจ็ดสี่กับเจ็ดสอง สามตัวตามนี้เลยนะครับ สามเจ็ดห้ากับสองเจ็ดห้าเดี๋ยวสลับหรือเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับท่านไม่ชอบเจ็ดห้าก็ เน้นเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้าแล้วก็สองเจ็ดสองหรือสองเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับ ถ้าท่านเล่นสามตัว กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เลขเด่นผมให้ที่แปดกับเก้านะครับ เน้นในที่เลขแปด เจาะไอที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัวนะครับ ห้าแปดสอง ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง ศูนย์สองอยู่ในชุดวินนะครับตัวประกบ อันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่สดเอแปดสอง สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับ กับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับก็ สิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ